ผู้ที่ให้ทำทาน ได้เชื่อว่าให้มนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัติและนิพพานสมบัตินั่นเอง ผู้ที่ให้ทำทาน อันนี้คือทำทานนะ การให้ทำทานขอเพียงแต่ ผู้ที่ให้ศรัทธาทางธรรม ก็เหมือนดิฉันนี่แหละ ดิฉันก็ให้ธรรม ก็เหมือนกับดิฉันมา บรรยายให้พวกคุณฟังในวันนี้ ก็หมายถึงว่าตัวของดิฉันเองก็เท่ากับว่าแจกทำทานละ ถ้าสมมุติว่าพวกคุณน้อมไปปฏิบัติตาม อย่างที่ดิฉันเนี่ยได้บรรยายไป ก็คือ บุญก็จะมาถึงดิฉัน แล้วก็ได้แก่พวกคุณด้วย เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเราฟังแล้วเราน้อมปฏิบัติตาม ก็ เราก็จะได้ ได้ด้วยกันทั้งหมด ได้ทั้งตัวเราด้วย ได้ทั้งตัวดิฉันด้วย ที่ดิฉันเองเนี่ยอัดคลิปเพราะอะไร ก็เพราะดิฉันเองก็อยากจะ เผยแพร่ธรรมทานธรรม เผยแพร่ทางธรรม เผยแพร่ทาน แล้วก็เผยแพร่ธรรม เพราะฉะนั้นเองเนี่ยอยากจะเผยแพร่ให้ทุกคนเนี่ย ได้ น้อมนำไปปฏิบัติ และจะได้รู้หลัก การของการปฏิบัติมันเป็นมาอย่างไร เราถูกไหมที่เราปฏิบัติทุกวันนี้ หรือว่าเรา ทำทุกวันในปัจจุบันนี้มันถูกต้องกันหรือเปล่า ขอเพียงแต่ผู้ให้ศรัทธามีศรัทธาทางธรรมก็สามารถให้ธรรม เป็นทานได้ คนที่รู้ธรรมมาก ก็ให้ได้ คนที่รู้ธรรมน้อยก็ให้ได้เหมือนกัน ใครที่ไม่รู้จักธรรมมากก็ให้ได้เหมือนกัน รู้นิดๆหน่อยๆเราไปพูด เราก็ได้บุญ ไม่รู้เลยก็ให้ได้ เป็นพระหรือเป็นฆราวาส ตัวของดิฉันเองเนี่ย ดิฉันไม่ได้เป็นชีเป็นพระ แต่ดิฉันก็เป็นฆราวาส นี่แหละ ดิฉันก็เลยมา บรรยายให้ฟัง เพราะฉะนั้น ก็ให้ได้ การสร้างทำทาน จึงทำได้ทุกคน ฉะนั้นผู้ที่ปรารถนา อยากได้บุญสูงสุดที่สุด ควรสร้างมหาบุญอันประเสริฐ ด้วยการสร้างหนังสือ แล้วก็บุญสวดมนต์ที่มีคำสอนของพระพุทธเจ้าให้มากที่สุดเท่าที่จะเราจะทำได้ ถ้าเรามีโอกาสหรือเรามี เราสามารถที่เราจะทำหนังสือแจก คือเป็นการทำทานอย่างหนึ่ง เกิดชาติหน้าฉันใดจะได้มีสติปัญญา อาจจะได้มีปัญญาที่ดี จะได้มีอาจจะได้เรียนหนังสือเก่ง จะได้เป็นเจ้าคนนายคน จะได้เป็นผู้ อ่าเขาเรียกว่าอะไร เป็นผู้สูงส่ง เป็นผู้เจริญทาง ปัญญานั่นเอง เห็นไหมเราเห็นในชาตินี้ไหม คนที่เขาได้เป็นหมอเป็นแพทย์ คนที่เขาได้ อ่าเรียนหนังสือเก่ง สมองดีอะไรอย่างเงี้ย ก็เพราะเขาให้ทาน ทานทางหนังสือในชาติที่แล้วนั่นเอง เพราะฉะนั้น เราควร ด้วยการ อ่า เราควร อ่า สร้างด้วยการ อ่า สร้างหนังสือหรือหนังสือสวดมนต์ แต่ให้มันเป็นคำสอนของพระพุทธเจ้านะ เราถึงจะแจกเกี่ยวกับบุญเท่านั้น ส่วนผู้ที่รับธรรม เมื่อรับแล้วก็ต้องนำเอาไปปฏิบัติด้วย ถ้าไม่ปฏิบัติ มันก็ไม่เกิดอะไร สมมติว่าถ้าได้ฟังดิฉันพูดเหมือนวันเนี้ย ดิฉันบรรยายไปเนี่ย เล่าให้ฟัง พวกคุณฟัง แต่พวกคุณไม่ได้น้อมไปปฏิบัติ ฟังแล้วก็จบไป อ่ะ ไปฟังเรื่องอื่นก็จบไปอีก ก็เท่ากับพวกคุณเนี่ย รับมีดมาแล้ว มีดเขาคม มีดเขาที่เขาอ่ะรับมาแล้วอะ มีดที่เขา ซื้อมาใหม่ๆ แล้วมันคมๆอะ ยื่นให้พวกเจ้า เปรียบเทียบนะ พวกเจ้าก็ไม่ได้เอาไปปาดอะไรเลย ก็วางไว้เฉยๆ เลยไม่เกิดประโยชน์เลย เพราะฉะนั้นเอง เปรียบเทียบเหมือนว่า เหมือนพวกคุณได้ฟังวันนี้ ยื่นผลไม้ดีๆให้ แต่พวกคุณก็ไม่กินมัน วางไว้ มันก็ไม่ลงท้อง ถูกไหม เพราะฉะนั้นเอง ฉันใดก็ฉันนั้น อันนี้ก็เหมือนกัน ถ้าสมมุติว่าได้ฟังได้รับ ไม่ไปน้อมนำปฏิบัติ มันจะไม่เกิดอะไรขึ้นในตัวของเรา และไม่มีประโยชน์อันใดเลย เปรียบเหมือนมีที่ดินแล้วไม่ยอมเพาะปลูก เปรียบอย่างนั้นก็ได้ มีอาหารแล้วไม่ยอมกิน ก็อย่างที่ดิฉันพูดนี่แหละ มีอาหารไม่ยอมกิน ยื่นผลไม้ให้ ก็ไม่ยอมกินเช่นกัน ยื่นมีดให้ไม่ยอมปาด มีไม้แล้วก็ไม่ยอมปลูกบ้าน มีเงินแล้วไม่ยอมใช้มัน สิ่งเหล่านี้ เปรียบเทียบนะอันนี้เหมือนกับว่ามี อาหารไม่ยอมกิน มีไม้แล้วก็ไม่ยอมปลูกบ้าน เอาไปกองไว้แล้วมันจะไปเกิดประโยชน์อะไร มีเงินเอาไปฝากธนาคาร ไม่ยอมใช้มันเลย มันก็ไม่ยอมเกิดประโยชน์ สิ่งเหล่านี้ถึงจะมีก็เหมือนไม่มี ผู้รับนำเอาธรรมนั้นไปใช้เมื่อปฏิบัติตาม ก็จะได้ประโยชน์ นับเป็นภพนับชาติต่อไป ไม่ได้เลย บุญนี้จะตามเราไปทุกภพทุกชาติ ย่อมได้สมบัติในยุค อ่า เขาเรียกว่าอะไร ยุคติภพนั่นเอง และถึงนิพพาน สมบัติ อันเป็นที่สุดได้ เพราะฉะนั้นเองเนี่ย ผู้ใดที่ทำเป็นธรรมทาน ก็เท่ากับเอามนุษย์สมบัติ ขึ้นสวรรค์นั่นเอง และนิพพานสมบัติด้วย ไปให้การ อ่า ไปให้กันเลยทีเดียว มีแต่ความสุขความเจริญหาที่อาสมมุติไม่ได้เลย ธรรมย่อมรักษาผู้ปฏิบัติหรือผู้ประพฤติดี ผู้ ผู้อะไรเขาเรียกว่าอะไร ผู้ประพฤติดีเท่านั้น สำหรับผู้ที่ประพฤติธรรม แล้วก็ธรรมที่บุคคลประพฤติอยู่เป็นนิจ ย่อมนำสุขมาให้เราเสมอ เพราะฉะนั้นถ้าได้ยินดิฉันบรรยายในวันนี้นักธรรมทั้งหลาย หรือผู้มีบุญทั้งหลาย ผู้ใจบุญทั้งหลาย โปรดฟังดิฉันบรรยายในวันนี้นะคะ ว่า เปรียบเทียบอย่างที่ดิฉันยกเอ่ยขึ้นมาในประโยคแรกว่า ผู้ที่ให้ทำทาน อย่าลืมนะ ว่าเราจะได้ไปอะไรมั่ง จะใช้ไม่ไม่รู้กี่ภพกี่ชาติ และจะติดตามตัวเราไปตลอด สมบัติที่เรามี เราอย่าได้ยึดติด เราอย่าคิดว่า อุ้ยเรารวยแล้ว รวยล้นฟ้า เงินชาตินี้ ใช้ยังไงฉันก็ใช้ไม่หมด ไม่หยิ่งยโส ไม่โอหัง ไม่เป็นผู้รวย เพราะฉะนั้นเอง ถ้าเราทำอย่างนี้ได้ ถ้าเรามีไปแบ่งปันให้ผู้ที่ด้อยกว่าเรา แบ่งปันทำบุญ แล้วก็แจกหนังสือ ส่วนมากแล้วเนี่ย ถ้าเราไม่ไปแจกตามมือเขา เราเอาไปวางไว้ที่วัดวาอารามที่ไหนก็ได้ อย่างละเก้าเล่มเก้าเล่มอย่างนี้ดิฉันแนะนำนะ พอเวลาเขาไปกราบเนี่ย เขาจะได้หยิบ ใครหยิบไปก็ช่างเถิด รับรองเขา เขาคือ คือเขาต้องอ่าน ถึงเขาไม่อ่านก็ไม่เป็นไร มันต้องมีสักคนหนึ่งละอ่านแล้วเข้าใจ อย่างตัวดิฉัน ดิฉันก็หวังว่า อย่างดิฉันบรรยายไปในวันนี้ อย่างนั่งอยู่เนี่ย เหมือนกับนั่งอยู่ รับรองได้เลย ว่าต้องน้อมนำปฏิบัติตามดิฉันมั่ง ไม่กี่คนก็ต้องกี่คนต้องนำตาม นั่นก็เป็นผล อ่า เป็นผลได้ให้กับใคร ก็ได้ให้กับพวกคุณ ได้ให้กับตัวของดิฉันด้วย ดิฉันรู้สึกว่าถ้าใครไปปฏิบัติตามแล้ว จะมีความรู้สึกสบายใจ ต่อให้ตัวเองไม่ได้อะไรก็ช่าง แต่ดิฉันสบายใจละ อย่างวันนี้วันพระด้วยเนี่ย ศักดิ์สิทธิ์ด้วยนะเนี่ย ได้มาบรรยายให้พวกคุณฟังละ สบายใจละ เพราะฉะนั้นอิ่มอกอิ่มใจ เบิกบานใจ อย่าลืมนะคะ รับฟังไปแล้วน้อมนำปฏิบัติ ก็เหมือนกับยื่นมีดให้แล้วเอาไปปาด ปรุงอาหารแล้วได้ลงท้องของเราได้กินด้วย ยื่นผลไม้ถ้ากินมีประโยชน์ ยื่นไม้ให้ไม่ปลูกเรือนก็ไม่ได้ขึ้นอยู่เรือนนั้น เพราะฉะนั้นนี่คือคำเปรียบเทียบง่ายๆ ฉะนั้นแล้ว อันนี้คือเกี่ยวกับทำทานนะ เมื่อกี้นี้ผ่านไปแล้วเนาะคลิปคลิปก่อนนั้นมีเมตตา คลิปนี้ทำทาน เพราะฉะนั้นเอง เกี่ยวกับทานธรรมไม่ใช่ทำทาน ฉะนั้นเองอ่า จะไม่อ่าคล้ายๆกัน แต่ว่าผู้ที่ให้ทำทานนั่นเอง มันจะเป็นอนิสงส์ยังไง คืนกลับมาหาสู่ตัวเรา พวกคุณก็ น้อมนำปฏิบัตินะคะ หวังว่าพวกคุณเอง จะฟังดิฉัน แล้วก็น้อมนำปฏิบัติ นะคะ สำหรับวันนี้ ลานักธรรมทั้งหลาย เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ